อ่านว่า
ฮะ
ชื่อ
พระควดี พระควดี
มหาลาภังปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปารินาคราช มหาลาภังปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปารินาคราช มหาลาภังปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ นางรำทั้งเก้ามาเป็นตัวแทนมาเป็นสะพานบุญให้คุณ
นางสาวภัควดี สแกงามเรียนจบมหาลัยธรรมศาสตร์จะได้ปริญญาวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้สอบข้าราชการได้
ก็ขอให้องค์ปู่นะคะประทานพรให้นางสาว ภควดีนะคะได้ สอบเป็นข้าราชการ ในครั้งนี้นะคะขอให้สำเร็จขอให้ ข้าราชการ ประทานพร ให้พระควดี พร้อมครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ให้มีการงานที่ดี ให้เฮงๆปังๆขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป
เสียใจฮันนี่เด้งมาเด้อ
เสือเบิ่งกล้องหน่อยเด้อ
แก่แล้วหกสิบแล้ว ต้อง
มาพี่
น้ำมนต์อยู่กลางบ่
น้ำมนต์ก็ไอเสืออยู่กลางบ่นี่ขั้นขั้นสิก็ได้ย่ากับปลาปลาปลาเออนี่แหละน้ำมนต์อยู่นี่แหละเออภาษาอยู่นี่
ต้องเสืออยู่นี่ย่าหนู
เออ ขั้นขั้นในมิวไว้มิวอยู่กลาง เออนั่นนั่นละ
นี่แม่
บอก
นี่แม่
บอกเออนั่นเจ้าอยู่ข้างหน้าเลย
ก็ว่าพี่แม่
อยู่กลางนะ
ลุงเสืออยู่นี่เหรอ
ลูกเสืออยู่ข้างย่าชิถูกแล้ว
เออ
ย่าต้องอยู่
เบิ้งให้ทุกกล้องเด้อ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดูแล้วดูให้ทุกกล้องแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวาให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดังละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออที่ลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขนอละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรในวันเลิศที่ประเสริฐ อยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พองดอกคำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นก่อนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระข้อดมเจ้า จอมเหลา พุทธองค์ท่านเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้อง ที่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ภควดี
อุ้ยบ่ต้องเตยน้ำลืม
อืม
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไม่ต้องเอ่ยนาม
ขอบคุณค่ะขอให้ เอฟ ซี อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ เจ้าภาพให้เจ้าภาพอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ให้การงานที่ดีนะคะ ขอให้รุ่งเรือง ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะ สาธุ สาธุ
เนี่ยไม่ต้องวิ่งไปเครื่องเสียง
ขอให้เจ้าภาพรวยรวยเฮงเฮงเจริญรุ่งเรือง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา
เราเอามาอื่นเศร้ายังไง
ด้วยเทอญสาธุสาธ
กระโพดกระโพดเพื่อหุอดเศร้าย่านแค้นกระเดยอยู่เนาะปู
เอากระเป๋ากันเด็ด
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวบอก
คุณภาษาอังกฤษ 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 คุณ
ทูบกับท่านในเบิร์ดแล้วจังลาเอาผลไม้
พี่ พี่อะไร พี่กุล คุณพี่กุล พี่กุล
ลำสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ครับ
คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณพี่กุลให้หัวใจพลังบวก คุณภาษาอังกฤษ คุณกำ คุณลำไย คุณเสลิมบัว
กำลังจะจุดธูปไหว้ปู่
อิน อินอะไรคะ ชอบน้องหมิวลำสวยค่ะ คุณถวินทองบุญ คุณบำรุงไตรศักดิ์ คุณภาษาอังกฤษนะคะ
เอาลำมาแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ลำแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ คุณเสลิมนะคะ คุณโยงนะคะ มีอะไรมาเนาะ อะไรมาเป็นกระสอบกระสอบนี่
อ๋อ
ข้าวเหรอปุ๊ ข้าวมาจากไหน
ต่อมาจาก เป็นสี
อ๋อ ข้าวนาเรานี่บอก
นี่เด้ มันติดคือว่ายังหิว มาแล้วเร็วเร็วพอมา ได้ไหม ซิดเบ็ดซิดเบ็ด
ไปค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ส่งผู้ใหญ่วันนี้
คุณ ภาษาจีน
โอ้หมิวช่วยยกลงหน่อยที่เนี่ย
คุณละเอียด ป้าดา
นะ
คุยอะไรมันไม่มีเสียง
ไม่ไป
เอ้า
ยกข้าวสารลง รู้แล้วว่าส่งให้เขามาไป
เอาเสียงมันหายไปไหน มีเสียงไหมคะ มีเสียงไหม ระบบโทรศัพท์เอา กดออกแล้วก็เข้าใหม่ค่ะ หรือว่าภาพเรากดเข้าไปมีเสียงแต่ภาพไม่มีดำปึ๊ดก็คือกดออกแล้วเข้าใหม่นะคะ แม่ดาโทรศัพท์แม่ดาเคยเป็นหลายรอบค่ะ มีเสียงไหมคะ มีเสียงไหม แสดงว่าลำเมื่อกี้มีเสียงไหมเอ่ย ก็เปิด ไม่ได้ปิดเสียงนะคะ เปิดเสียงเต็มที่เลยนะเนี่ย ไม่ได้ปิดเสียงเลยนะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหน่อยว่ามันได้เสียงไหม มีเสียงค่ะ นั่นแหละค่ะ มันอยู่ที่ระบบโทรศัพท์นะ ของแม่ดาก็เคยเป็นบางทีก็มีแต่ภาพไม่มีเสียง มีมีมีค่ะ แล้วบางทีมีแต่เสียงไม่มีภาพนะคะ ก็คือหน้าจอดำปึ๊ดเลยนะคะ ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นภาพเลย อันนั้นก็คือกดออกแล้วเข้ามาใหม่นะคะ มันเป็นอยู่ที่ระบบโทรศัพท์ไม่รู้มันเป็นอะไร แม่ดาก็เคยดูหลายรอบแล้วนะคะ
โทรศัพท์
รำสองคนบ่ น้องน้ำมนต์กับ เสือนะคะรำนะคะ แม่ดาก็ปิดประตูแล้วก็จะไปพาสองแม่ลูกนะคะ เข้าคอกเนาะ วันนี้ก็แม่ดาไปตัดไม้นะคะ ก็เลยให้เสือเอาสองแม่ลูกกินน้ำเพราะว่าแม่ดาเปิดน้ำไว้แล้ว ตอนเอาออกมาตอนเช้า ให้กินน้ำไม่ยอมกินค่ะ สงสัยไม่หิวอากาศมันหนาวเนาะอากาศมันหนาวมันเย็นก็เลยไม่กิน ขอบคุณนะคะทั้งสี่สิบ แปดท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดียามเย็นแม่ดาเสียง เสียงจ้า มีเสียงอยู่เนาะมีเนาะ มีเสียงค่ะ จากอิตาลีค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นมีเสียงไหมคะ มีจ้าเสียงดังค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจค่ะ วันนี้มี รำทุกคนนะคะ ใช่ค่ะ โชคดีมีกำลังใจ ถ้ามีงานรำก็มีกำลังใจเนาะอุ้ยปอเทืองเริ่มออกดอกอีกรอบค่ะ ดูสิ ปอเทืองเริ่มออกดอกอีกรอบนะคะนี่ กำลังเหลืองๆอยู่เลยแม่ดาปิดประตูก่อนเด้อ โอ้ยวันนี้ไม่ได้รดดาวเรืองเลย ดาวเรืองเอ๋ย ไม่ได้รดดาวเรืองเลยเนาะ ดูปอเทืองนะคะ นู่นสองแม่ลูกก็เล็มหญ้าอยู่ อยู่ใกล้ๆคอกนู่นล่ะค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาไปไกลนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาไปทุ่งนา เพราะว่าไปในทุ่งนาก็ไม่มีหญ้าแล้วนะคะ ข้าวก็หมดแล้ว
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
สวัสดีค่ะ คุณ คุณแม่ซูซาน่านะคะ สวัสดีค่ะ คุณทองศรีค่ะ จ้า แม่ได้ จำแม่ได้ค่ะ เก่งมาก จำสองหกหกค่ะค่ะ นั่นแหละค่ะ ต้องจำอันนี้ โอ้โห ลุงเสือมารับภาษาได้ทันเวลาเนี่ยเนี่ย <laughs> ลุงเสือมารับภาษา เฮ้ย อากาศหนาวเย็นจังเลยเมื่อคืนก็นอน วันนี้จะเปลี่ยนผ้าห่มแล้วค่ะ วันนี้ จะต้อง จะต้องเอาผ้าโตโต้มานะคะ ลมหนาวเย็น นอนเท่าไหร่ก็ไม่อุ่น ห่มผ้าก็ไม่อุ่น ต้องเอา ต้องเอาอะไรนะ ต้องเอาเสื้อ ต้องเอามือแขนมุดเข้าไปในกระโปรง คุณมนทาแม่ซูซานน่า หน้า ซันน่า ส่งเบอร์โทรให้แล้วนะคะ คุณแม่ซูซานน่า ลุงเสือป้าสาน่ารักมากๆค่ะ โอ้มีหนุ่มมารับเนาะ โอ้ย
ผู้บ่าวหายงอนแล้ว
เออผู้บ่าวหายงอนแล้วมารับแล้วนะ
บ่เมื่อจักเทื่อสิว่าเด้
เออ คอยบอกแล้ว มื้อแรงอย่ากินข้าวแรงเด้อข้าวนอนโลด
ป้าดาบอกไว้
<laughs> สำหรับคลิปนี้แม่ดาขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ได้รับแล้วค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ คุณมนทาแม่ดาขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ